รถใหม่ มาจัดชุดโบทำข้าง open เดี๋ยวมาปั่นดูรถเดิมๆได้เท่าไหร่ แล้วก็ตอนทำแล้วได้กี่ตัว
เป็นลายด้วยนะ
กล้ารถเดิมๆได้กี่ตัว
8 ตัวพอ
8 ตัว8 ตัวโดนเทน่าดิ
โอ้ย โดนแล้ว
<laughs>
9ให้เสร็จไป9 ตัว
เป๊ะเลยนี่หว่า8 ตัว
ระดับเทพแล้ว
เบาอ่ะแง่ปั่นไหมเนี่ย
ออกแบบให้ฮอนด้า
<laughs>
ทีกูโม้แซดอีกแล้ว
รถไฟฟ้าขับแดง แล้วก็รีบเป็นสีขาวขาวดำ
ตอนแรกเขาให้รอ9
เดี๋ยวเนี่ยที่พี่บีโพสอ่ะ
ขายที่สีเดชเรา เก็บสองต่อ แค่เหรอ เหมือน อยู่อะไรร้านยาทุกอย่าง ลุงป้านะ
มันไดโน่ อันนี้แต่งเสร็จแล้ว กล้าได้กี่ตัว
แบบเนี้ย
เออแต่
รัก 10 พอ
งแล้วได้กี่ตัว
10 ตัวพอ
10 ตัวคุยเฮียลูกค้าให้คุยแล้ว10 ตัว
ได้แบบว่ายังไม่ remap ไง เราแบบไม่ remap อ่ะ
ต้อง remap ด้วย
remap น่าจะมีสัก13
ข้าง open ส่งมาทำได้ม้า13 ตัว สนใจก็ส่งมาทำได้ข้าง open ประมาณนี้ โอเค